คุณอยู่ที่นี่อย่างสบายใจเถอะ เพราะต่อให้เราทำยังไงกับมัน มันก็ไม่มีวันตื่นมาได้
น่าสนุกจังเลยแฮะ อี กลิ่นอะไรเนี่ยเหม็นใช่ไหม
ก็กลิ่นตัวกลิ่นฉี่มันไง <laughs>
แล้วทำไมคุณไม่หาแม่บ้านสักคนมาดูแลเขาล่ะคะ สกปรก
หาไปบ้านมามันก็เปลืองเงินเลยดิ เอาล่ะที่รักอย่าไปสนใจมันเลย มาให้ผมหอมแก้มที
อุ๊ย ไม่เอาค่ะวิน นี่ฉันท้องอยู่นะ
ไม่เป็นไรนะที่รักเดี๋ยวผมจะทำเบาๆ
หลังจากที่ฉันเกิดอุบัติเหตุนอนเป็นเจ้าหญิงนิทรา สามีของฉันก็คบชู้ลับหลังฉัน แต่เขาคงคิดไม่ถึงว่าฉันรู้เรื่องทุกอย่างที่พวกเขาทำ ฉันพยายามที่จะหาคนมาช่วย
ช่วยฉันด้วยค่ะ ช่วยฉันด้วย
คุณเป็นอะไรครับ
ช่วยฉันด้วยค่ะ
คุณเดี๋ยว ผมพาคุณไปหาหมอนะครับ ค่อยๆนะครับคุณ
วินเขาตื่นขึ้นมาได้ไงไหนคุณบอกว่าเขาไม่สามารถตื่นขึ้นมาได้แล้วไง
พิงครับ คุณไม่ต้องเป็นห่วง คนอย่างมันไม่มีวันหายง่ายหรอก คุณรออยู่บ้านนี่นะ เดี๋ยวผมจะไปดูที่โรงพยาบาล ผมจะหาทางไม่ให้มันกลับมาที่นี่ได้
ในที่สุดฉันก็หายเป็นปกติ นับว่าโชคช่วยฉันที่พวกเขาไม่สามารถทำอะไรฉันได้ แต่สามีฉันนะสิ
แยมทำไมเธอถึงไม่ยอมรักษาวินเธอปล่อยให้เขาตายได้ยังไง ทำไมเธอถึงใจร้ายใจดำได้ถึงขนาดนี้
ทำไม สามีของฉันจะไปทำร้ายฉันที่โรงพยาบาล แต่เวรกรรมกลับตามสนองให้เขาลดความนี่ก็สมแล้วนี่
เอาเหอะ ช่างมัน ฉันไม่สน ที่ฉันมาในวันนี้ ฉันจะมาตกลงเรื่องแบ่งสมบัติของผัวเราสองคน
สมบัติงั้นเหรอ <laughs> เธอมันก็แค่เมียน้อย ไม่มีสมบัติอะไรให้เธอทั้งนั้น
ฉันไม่มี แต่ลูกฉันมี เพราะเด็กในท้องเป็นลูกของวิน
ได้ อ่ะนี่ สมบัติของลูกเธอ
อะไร
ก็พ่อของลูกเธอไง แต่เสียใจด้วยนะ ตอนนี้เขากลายเป็นขี้เถ้าไปแล้วอ่ะ
นี่หมายความว่า แยม เธอทำเกินไปแล้วนะ
เกินไปงั้นเหรอ แล้วตอนที่พวกมึงสองคนทำกับกูล่ะ ตอนที่กูนอนบนเตียง นอนเป็นผัก พวกมึงเคยแคร์ความรู้สึกกูบ้างไหม ตอนที่กูรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล พวกมึงสองคนก็คิดที่จะไปทำร้ายกูอีก แต่ดีที่โชคเข้าข้างกู ไม่อย่างนั้น กูคงไม่มีโอกาสกลับมายืนอยู่ตรงนี้ มึงออกไปเลยนะ ออกไปจากบ้านกูเดี๋ยวนี้ ไป เดี๋ยวก่อน เอาผัวของมึงไปด้วย